สวัสดีครับ ผมสิริพงษ์มงคลประภากรนะครับ เป็นฝ่ายขายบริษัทสายไฟฟ้าไท YAZAKI นะครับผม โดยมีผลิตภัณฑ์ สายไฟฟ้า Super Soft YK Series Cable ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยสาย ชนิดนี้ขนาดนี้เนี่ย มันจะเป็นการดัดโค้งงอที่ยากมาก แต่ด้วยนวัตกรรมการผลิตแบบใหม่ทำให้สายชนิดนี้สามารถดัดโค้งงอได้ง่าย เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ทางบริษัทก็รู้สึกยินดีที่ได้เข้าร่วมงาน Nova Build นะครับผม งาน Nova Build เนี่ยเป็นงานที่ถูกจัดมาด้วยแสดงเกี่ยวกับนวัตกรรมโดยเฉพาะ เพราะว่ามีการรณรงค์เกี่ยวกับการปกป้องสิ่งแวดล้อมนะครับผมสำหรับคนที่สนใจสินค้าตัวใหม่ของบริษัทสายไฟฟ้าไท YAZAKI นะครับ สามารถติดตั้งในที่แคบ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลดเวลาในการติดตั้งได้ครับผม สุดท้ายนี้ครับผมผมอยากจะฝากทุกท่านนะครับให้มาเยี่ยมชมงานนี้ เนื่องจากว่างานนี้ไม่ได้มีเฉพาะแค่ระบบไฟฟ้า มีทั้งระบบเครื่องกลระบบระบบสิ่งก่อสร้างต่างๆด้วยนะครับ